สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้อยู่ที่ท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี อันนี้ตำบลอะไรพี่ไก่
ตำบลหัวสำโรงครับ
หัวสำโรง
หัวสำโรง นี่จัดมินเบอร์20อันนี้ใช้สามสหายเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เทนเดอร์ กิ่งทองใบหยก เมื่อก่อนก่อนใช้เป็นยังไงพี่หญ้านี่เยอะเลยใช่ไหม
เยอะครับ
เต็มทุ่งนะ
เต็มครับ
อ๋อเมื่อก่อนเยอะเลยใช่ไหมพี่ไก่
เยอะครับ
หญ้าไอ้พวกหญ้าลิเกหญ้าข้าวนกเลยนะ
ครับ
หน้านี้ลดมันหมักเทนเดอร์แล้วลดลงไปเยอะไหมพี่
ก็เยอะครับ
ถ้า 100% ก็น่าจะได้ถึงหน้า60แล้วมั้งอย่างนั้นน่ะ
ครับ
นี่ครับลดลงไปเยอะ นี่เบอร์20ดูรวง อันนี้ไม่ได้ฉีดยาฆ่าแมลงเลยใช่ไหมพี่
ไม่ครับ ไม่ได้ใช้เลยครับ
เอาฉีดแต่กิ่งทองอย่างเดียวเหรอ
ครับ
ปาโถ ต้นทุนก็ลดลงพี่ไม่พี่แบบเนี้ย
ลดครับ ทุกทีเคยต้องใช้ยาหนอน
ทุกทีนะ
ครับ
ใช้ยาหนอน ใช้แล้วอ๋อฉีดอยู่เรื่อยเลยใช่ไหมพี่
ฉีด3 ครั้งก็ต้องใช้3 ขวดนะครับ ครั้งละขวดละขวด
ขวดละพันก็3,000
ใช่
อ๋อแต่หน้านี้ไม่ได้ใช้เลยใช้แต่กิ่งทอง
ใช่ครับ
งั้นทีเขาถึงได้บอกว่าค่ากิ่งทอง แพงกว่าค่าฉีดโดน
<laughs>
<laughs> ไม่ต้องผสมยาฆ่าแมลง โหเนี่ย อันนี้น้ำท่วมเลยนะพี่นะ
น้ำท่วมครับ เกือบไม่รอด
แหมมหัศจรรย์
ท่วมตอนไหน
นี่ขนาดน้ำท่วมนะเนี่ย
ท่วมตอนท้องด้วยไง
ท่วมตอนท้อง
ใช่ท่วมท้อง
โอ้ยรอดมาได้ขนาดนี้สุดยอดแล้ว
ทีแรกก็คือหมักเทนเดอร์ไว้ก่อนนะพี่นะ
ครับ
พี่หมักไว้กี่วันมันลดลงเยอะแยะขนาดนี้
หมักไป10 วันครับ
อ๋อหมักไว้10 วัน
ครับ
หมักไว้10 วันแล้วก็มาทำเทือก แล้วก็หว่านข้าว
หว่านข้าวปกติครับ
อ๋อ หว่านใบหยก2 รอบเนาะ
2 รอบครับ
2 รอบ ช่วงตอน15 วันถึง20 วันรอบหนึ่ง
ใช่ครับ
แล้วก็ ช่วงกี่วันอีกทีพี่
ช่วง50 วันนะครับ มันหว่านไม่ได้น้ำมันท่วมครับ
อ๋อเอาไป
น้ำมิดคะไร่คะนาหมดเลย
เอามาหว่านทางน้ำท่วมน่ะนะ
ใช่ครับ
เอาหว่านล้วนๆเลยเหรอ
<laughs> ล้วนๆครับ
ปาด
บอกไก่ไปไงวันนั้นอะ บอกไก่ถามว่าพี่ผมจะหว่านได้ไหมบอกหว่านไปเลย
น้ำยังไหลข้ามคะนาอยู่เลยก็หว่านเสี่ยงไปเลยครับ
เออ หว่านไปเลย
อ๋อ อันนี้มหัศจรรย์นะเนี่ยนะ อย่างนี้ก็ได้ หว่านน้ำท่วมๆนะ
มีใครเขาทำกันไหม <laughs> ไม่มีแต่ใบหยกทำได้
นี่ มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ รวง เม็ดเขาจะใส่เม็ดเขาบางเปลือกบาง แต่เพื่อข้าวห่างแล้วก็หญ้าวัชพืชลดลง 60-70% แบบนี้โอเคนะพี่นะต้นทุนเราลดลง
ครับ
เดี๋ยวมารอดูตอนเกี่ยวครับเจ้าของกะไว้ประมาณ80แต่เหลือผมเอา โอเคสวัสดีครับพี่น้องครับ
ไก่ลองมาดูเม็ด